แล้วตัวที่จะล้างทำความสะอาดร่างกายเราได้คือตัวไหน ตัวนี้เลยจ้ะ บัลโลเซ่ บัลโลเซ่ไฟเบอร์เนาะชื่อเต็มๆของเขาคือบัลโลเซ่ไฟเบอร์ แล้วในบัลโลเซ่ไฟเบอร์เนี่ยมันมีสารอะไรบ้างที่ช่วยล้างทำความสะอาดเราได้ทั้งระบบ บอกเลยว่าล้างทำความสะอาดได้ทั้งระบบ ไม่ใช่แค่ว่าล้างทำความสะอาดแค่ลำไส้ใหญ่นะ ทั้งระบบร่างกายเลย อันดับแรกเลยนะบัลโลเซ่อันนี้ค่ะ คือ 1 กระป๋องอ่ะจะบรรจุให้ 10 ซอง ซองนะ ถ้าราคาปกแรกเลยนะ ตัวไฟเบอร์ของเรา มีสารสกัดถึง 10 ชนิด 10 ชนิดนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 นะจ๊ะ มีใยอาหารจากผงแอปเปิลจะใช้ผงแอปเปิลเลยนะ คือเกรดดี ไม่ใช่แค่กากใยจากผักทั่วไป เราใช้ผงแอปเปิลแล้วตัวผงแอปเปิลมีประโยชน์ยังไงดียังไง คือมันเป็นไฟเบอร์ที่ชนิดละลายน้ำพอมันละลายน้ำมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆฟองน้ำเล็กๆนะคะ พอดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะไปพองตัว และมันก็จะไปดักจับพวกไขมัน ถ้าเรากินก่อนอาหาร มันจะไปดักจับไขมันให้ด้วย แล้วก็เอาไขมันถ่ายออกมา เพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนที่ว่าทานตัวนี้ถ่ายแล้วทำไมออกมาเป็นน้ำมัน แสดงว่ามื้อนั้นเราทานไขมันเยอะ น้ำมันเยอะ มาเลยดักออกมาแล้วก็ถ่ายออกเป็นน้ำมันให้ ข้อดีก็คือมันจะทำให้ไม่มีไขมันมาสะสมแล้วทำให้เราอ้วน ไม่มีไขมันไปเพิ่มคอเลสเตอรอลในร่างกายเรานะคะ ประโยชน์ของไฟเบอร์ตัวแอปเปิลเนี่ย เพราะมันละลายน้ำแล้วมันดักจับได้ดีนะคะ เพิ่มกากใยในทางเดินอาหารให้เรา เพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่ายนะคะ เพราะว่าคนที่ถ้าลำไส้ไม่เต็ม ถ้าลำไส้ใหญ่ไม่เต็ม มันก็จะถ่ายออกมาไม่ได้เนาะ ทีนี้มันก็จะไปเพิ่มปริมาณให้ลำไส้เต็ม เราก็จะได้ถ่ายออกทุกวัน เพราะว่าบางคนไม่ชอบกินผักไง พอไม่ชอบกินผัก กินไฟเบอร์ คุณจะได้สารอาหารจากผักแล้ว คุณยังได้ขับถ่ายดีด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบทานผักเพราะอะไรกินมันเหม็น มันเหม็นฉุน มันเหม็นไม่หอมอะผักเนาะบางอันเหม็นเขียวเขาเรียกว่าผักมันเหม็นเขียว แต่บัลโลเซ่ของเรานี่หอมหอมออกกลิ่นแนวแบบสับปะรดเพราะมันมีส่วนผสมสับปะรดหอมอร่อย คือเหมือนกินผลไม้เหมือนไม่ได้กินผัก แต่จริงๆแล้วอะ ผักเป็นกิโลเลยเนาะเพราะฉะนั้นเด็กบางคนที่แบบไม่ชอบกินผักหนูไม่ชอบกินผักไม่อร่อย ดื่มอันนี้มันจะหอมแบบหอมผลไม้บอกเขากินผลไม้ แต่จริงอะกินผักเป็นกิโลเลยจ้ะนะ ช่วยดักจับไขมันที่พี่บอก ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ ไม่ให้ว่าแบบสร้างเพิ่มขึ้น แถมยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลนะคะ ช่วยลด แผลในกระเพาะอาหารด้วยที่มีคนถามว่าเป็นโรคกระเพาะกินอะไรดี ตัวเนี้ยถ้าเรากินเข้าไปอ่ะมันจะไปช่วยแบบว่า ลดการอักเสบในกระเพาะเป็นเมือกเคลือบแผลในกระเพาะเราเพื่อไม่ให้น้ำย่อยไปกัดแผลเราเกิดการปวดเนาะตัวนี้ก็ทานได้